มันจะได้ชื่อหมด ว่า
มาเยอะ เอาอะไรบ้างครับไข่ปลาไข่ไข่ตุ๋นย่าง
ไข่ปลา มันเยอะเกินอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บินมาวัดขุนอินทประมูลที่อ่างทองนะตำบลโพทอง แล้วที่วัดเนี่ยเขาก็มี อ๋อ เขาก็มีตลาดเล็กๆย่อมๆอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวมินกำลังจะเดินกลับไปเพื่อจะไปไหว้พระนอนเขามีเห็นไม่มีคนบนบ้านน้ำของเป็น มะม่วง มีกระจงกระเจี๊ยบพุทรงพุทราแล้วเมื่อกี้ก็แวะทานขนมจีนตีนไก่ปลาดำ รสชาติ feel เหมือนผู้ใหญ่ทำให้กินที่บ้าน ตอนนี้ประมาณบ่ายสองนะคะ เรามีธุระที่วัดสว่างอารมณ์อ่างทอง แล้วก็แวะมาเที่ยวดูเล่นสักนิดหนึ่งอ้วนกระเจี๊ยบมันซื้อไปต้มปะ <laughs> ตลาดจะไปได้ feel เหมือนตลาดย้อนยุคนิดนึงนะคะ มีของกินทั้งซ้ายทั้งขวา เดินดูเอา เราจะจะเดินกลับไปทางนู้นเมื่อกี้อุดหนุนนมเบื้องชิ้นละบาทเขาแล้วอร่อยมาก แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีขาย เป็นของกระจุกกระจิกค่ะผักเผือกเนี่ย แต่ด้วยความเมื่อกี้ก่อนหน้าเป็นแวะ ตลาดหลวงปู่ทวดมาแล้วอ่ะ นี่ปลาร้า ไอติมน้องแฝด นั่นเป็นกล้วย มันเดินก้ามมะกรูดด้วย ดูกล้วยหน่อย
ได้ได้ขอบคุณครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
ค่ะ
กี่หวีดีคะ
สองหวีค่ะ หวีอบอวบอะค่ะสองหวี มาร้านนี่ถุงละสิบอะคะ
ค่ะสิบบาทจ้ะข้างล่างก็สิบบาท
นี่ เอามาละไป มันจะต้องขมแบบ ขมแบบไหนวะ เอามาละไปไง เออใช่มันต้องขมแบบตื่นเต้นตื่นใจ ค่ะห้าสิบบาท
จ้าห้าสิบบาท
อะค่ะ
สองมือ
ว่าหนูแวะไปดูปลาร้าสับตรงนู้นดีกว่านี่ไงเอามาละไปอืม ดูฟักดิลูกเบลเลอร์ อ๋อเขามีเป็นมะม่วงหนึบ
ร้อยยี่สิบจ้ะ
เดี๋ยวลองมะม่วงหนึบเพราะเรากินกับหมี่ ยายหมี่ขอบคุณค่ะ เอามะม่วงหนึบอันนึงค่ะ
เอาแบบไหนแบบ
เอาเอาแบบนี้ เนี่ยเหมือนยายหมี่อะ
นะคะ
กิโลละหกสิบบาทเอง
ฝากพี่แอนเอา
เอาสองอันค่ะ เป็นมะม่วงหนึบ เราต้องไปลอง เดี๋ยวไปดูปลาร้าสับ แล้วพี่น้อง กับพี่น้องกับน้องกล้วยเราค่ะ
เดินมาฝั่ง
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ชิมได้นะครับปลาร้าสับปลาร้าบองน้ำพริกเผาหนูชิมก่อน
เอาที่มันสุกอะค่ะ
สุกหมดครับ
อ๋อแล้วมันต่างกันตรงไหนคะ
นี่ไงอยากรู้ชิมได้เลย
ไม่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 อันต่างตอนถามก่อน
อันนี้มันเป็นพริกขั่ว
อ๋อ
อันนี้ผมก็เดี๋ยวดูผมดูก่อนว่า
หนูเอาวันนี้แล้วกัน
อ๋อนี่อ๋อนี่น้ำพริกเผานี่
กระปุกเท่าไหร่คะ
ยี่สิบครับ
เอากระ
อันนี้มันเป็นปลาร้าสมุนไพรอะ
เอากระปุกหนึ่ง
ปลาร้าสมุนไพรนะครับไม่ใช่ปลาร้าธรรมดา
เอาไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาร้ากับ
อือฮะ
ไอ้
อันนี้ไม่ค่ะหนูเอาตอนนี้ไปยี่สิบบาทค่ะโอเคค่ะ
ครับครับ น่าจะชิมดูก่อน
ไม่เป็นไร <laughs> เขาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ ตรงนู้นมีมะม่วงน้ำดอกไม้สุก
สะเดามา
เออแล้วลูกลูกเหลืองๆนะมะม่วงอะไรอ่ะ
มะม่วงสุก
เออ ชมพู่ก็น่ากิน เอ้ยนี่ไงชมพู่ เฮ้ยเอาชมพู่เหรอคะ
ช่วงโล
ชมพู่ค่ะถุงละสิบบาทซื้อได้เลยค่ะหวาน
<laughs> อุ้ยคุณยาย เอาเอา พุทราเท่าไหร่คะในนั้นอะ
สิบบาททุกอย่าง
เอาพุเอาพุทรากับชมพู่ค่ะ
อย่างละถุงเนาะ
ค่ะ ดูตลาดเยี่ยงๆหน่อยๆ ตลาดนี้เปิดทุกวันเหรอคะหรือเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์คะ
เสาร์อาทิตย์จ้ะ
อ๋อ
วันธรรมดาจะมีเป็นบางร้าน
เนาะเพราะมันจะค่อนข้างแบบคนจะต้องเสาร์วันธรรมดาน่าจะคนน้อย
ใช่ค่ะไม่ค้ากันน้อย
อืมค่ะ
คุณจ้า
ขอบคุณค่ะ ผักไอ้ดอกปังไงดอกปังอ่ะดอกปังเออ
ดาวมา
คุณยาย ขายน่ารัก ขนม ก็มีขนมไทย ตรงนี้เป็นขนมไทยร้านก็เปิดไม่ได้เต็มที่นะคะถึงกับแม้ว่าเสาร์อาทิตย์แต่ก็อย่างว่าอุปสงค์กับอุปทานบางทีมันสวนทางกัน เราก็แอบให้กำลังใจแม่ค้าพ่อค้ากันอยู่ห่างๆ นี่ก็เดี๋ยวไปไหว้พระนอนค่ะ ตามประวัติก็คือเป็นองค์ใหญ่อันดับสองเนาะ มีขนาดใหญ่อันดับสอง
หน้าเต็นท์สีเขียวนี้ก็จอดได้นะคะเป็นตลาดเกษตร
บางคนเขามีอะไรเขาก็ขายของเขาอะไม่รู้ก็ตังของเขา อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟเหรอ ว่ามันเป็นของเป็นกาแฟเหรออ๋อขายไอติม
ต้อนรับทุกท่านนะคะสู่พุทธมณฑลประจำจังหวัดอ่างทอง
ตรงนี้เป็นจาน จานน่ารักจานไก่ เราไม่ต้องไปถึงลำปางนะ เราก็ได้จาน
ประจำจังหวัดอ่างทอง
ดูตะกร้าน่ารักอ่ะดูตะกร้าดิ
นะคะมีองค์พระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่นะคะ
อืม เราตอนนี้มาเรามาชมบรรยากาศของ เฮ้ยอ้วนเดี๋ยวมาซื้อส้มโอเนาะ ส้มโอ เออ แต่มันพอดีมันไม่ค่อยแบบผ่องอะ ในต้นไม้เนี่ยค่ะ คุณมาถึงคุณก็ซื้อกลับบ้านได้ ซื้อเอาไปปลูกที่บ้านได้ แล้วก็มีเสื้อผ้าพี่น้องมีกระเป๋าดูสิดูเขาเอาแบบไปใช้ความเพ้นเนาะดูหมวกดิ ใช้ความเพ้นแบบธรรมชาติเขา เออ
ลองชมลองใส่ได้นะคะ
เออ เฮ้ยปลาส้ม ปลาละอ๋อแบบดิบ
ปลาร้าปลาส้มนะคะ
เขาไม่ ขายเป็นเต้าหู้ทอด พี่น้องนี่ปลาเห็ดพี่น้อง
ซื้อไปค่ะ ได้นะจ๊ะ
อันนี้ขายเป็น กล้วยจี่ธัญพืชไข่ เออ เฮ้ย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 นี่แหละสิ่งที่ดิฉันค้นหาไม่ใช่ พี่น้องหนังจระเข้เลยอ่ะ เอาป่ะพี่น้อง แพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ ของเราไม่ได้ตีแบรนด์เราจะขายราคาส่งบางใบก็ถูกกว่าราคาส่ง อย่างเนี้ยพี่ถูกกว่าราคาที่เราส่ง ส่งอยู่สามพันกว่าขายสองพันกว่าบาท
อืม หนังจระเข้แท้พี่น้อง เออพี่ไม่
แท้ของเรามีอุตสาหกรรมรับรอง
อืม ไป ไปไหว้กัน
ขอประชาสัมพันธ์นะคะในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนนี้นะคะถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะคะจะมีงานประจำปีของวัดขุนอินทประมูลนะคะเป็นงานสำคัญของวัดเลย
นี่ไง วันมาวันนี้พามาไหว้พระนอนที่องค์ยาวที่สุด
สิบวันนะคะติดต่อกันเลยนะคะจะมีร้านค้ามาออกร้านออกบูธจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะเป็นงานใหญ่
อันดับสอง ที่วัดขุนอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอ
งานประจำปีนะคะร่วมกับทางหน่วยงานราชการนะคะมาจัด
ง วันนี้ปิ่นต้องไปแล้วนะ คือพามาเดินตลาดชุมชน มาทำบุญด้วยได้ช้อปปิ้งด้วย ใครอยู่แถวนี้ละแวกนี้ มาอุดหนุนเขากันเยอะๆนะคะ วันวันนี้ปิ่นกลับก่อนนะ พาชมบรรยากาศคร่าวๆ แค่นี้ละค่ะ ไปพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ